สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ และก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BoyHachiiz กับเกม Story of Seasons Trio of Towns บนเครื่องเกม Nintendo 3DS นะครับ อันนี้ก็จะเป็น part ที่ 3 แล้วนะครับ จาก part ที่แล้วเนี่ยผมก็เล่นมาจนถึงวันที่ 13 ของฤดูใบไม้ผลิปีแรกนะครับ ก็เก็บหอมรอมริบ เก็บตังค์โดยการเอาผลผลิตไปขายนะครับ เอาของป่าไปขายแล้วก็อื่นๆนะครับ จนตอนนี้เนี่ยผมก็มีเงินไปซื้อสัตว์อย่างไก่แล้วก็วัวนะครับ อย่างละ1ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของปศุสัตว์แบบเบสิกกันนะครับ ตอนแรกเริ่มเนี่ยเราจะได้บ้านไก่แล้วก็บ้านวัวขนาดเล็กนะครับผมมาอย่างละ1หลังนะ ซึ่งจะสามารถจุไก่แล้วก็วัวได้1ตัวนะครับ น้องวัวนะครับชื่อมิลกี้ตัวแรก วิธีการดูแลเนี่ยก็จะมีการพูดคุยนะครับผม แล้วก็จะมีการใช้แปรงขัดนะครับ ขัด แล้วก็เวลาเราเลี้ยงพวกปศุสัตว์ไปเรื่อยๆเนี่ย บางครั้งนะครับผมภายในโรงไก่โรงวัวเนี่ยมันจะมีสิ่งสกปรกนะครับ วิธีการทำความสะอาดเนี่ยก็คือให้ใช้ไอเทม Pitchfork นะครับผม กำจัดสิ่งสกปรกอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดวางอาหารนะครับผมสำหรับวัวแล้วก็ไก่ เราสามารถวางอาหารวัวไก่นะครับผมได้มากสุด 7 อันต่อ 1 ครั้งนะ7 อันก็คือวางแบบเต็มนะครับ ก็พอวางไปเต็มแล้วเนี่ยอาหารมันจะอยู่ได้มากสุด 7 วันนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องไปวางอาหารเพิ่มเติมแบบวันต่อวันนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะสะดวกอยู่ อันนี้เนี่ยมันบอกว่ามีอยู่ 6 นะครับ ก็คือผมวางไปเมื่อวาน 7 นะครับ แล้วก็วัวเนี่ยก็กินไป 1 วันอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะสามารถวางได้เพิ่มอีก 1 นะ ก็คือมันเต็มแม็กแค่ 7 นะครับ โอเค แล้วก็สามารถพามันออกข้างนอกโรงวัวโรงไก่ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีวิธีที่สะดวกนะ ก็คือต้องดันเอา คือมันจะมีวิธีอื่นด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังทำไม่ได้นะครับผม ส่วนผลผลิตที่ได้จากวัวเนี่ยแน่นอนก็คือนมวัวนะครับผม เราก็ใช้ที่รีดนมนะครับ หรือว่า milker เนี่ยในการรีดนมวัวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเบสิกในการดูแลน้องวัวนะครับ ส่วนไก่ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีการพูดคุย การกดคุยเนี่ยก็คือจะอุ้มไก่นะครับ แล้วก็ผลผลิตที่ได้จากไก่เนี่ยก็คือไข่นั่นเองนะครับผม ก็ไก่มันจะออกไข่แบบทุกวันนะ ถ้าเกิดมันแบบว่าสุขภาพดีนะครับ เราก็มาเก็บไข่แค่นี้นะครับ ส่วนที่วางอาหารเนี่ยก็เหมือนกันกับวัวนะ ก็คือมันจะสามารถวางได้มากสุด 7 อันนะครับ ก็คือวาง 1 ครั้งก็จะอยู่ได้ 7 วันเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะพาออกมาข้างนอกเนี่ยก็กดอุ้มไก่นะครับ แล้วก็เอามาวางนะครับ ประมาณนี้ โอเค อันนี้จะเป็น basic สำหรับการดูแลปศุสัตว์นะครับผม มันก็ยังมีรายละเอียดอีกมากนะ แต่ว่าเดี๋ยวรอให้ ผมมีฟาร์มใหญ่โตก่อนนะครับ คือมันจะมีเกี่ยวกับเรื่อง stat นั่นนู่นนี่ด้วยนะครับผมในการดูแลวัวนะครับ นี่ อันนี้รายละเอียดของปศุสัตว์นะครับผมค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะ คือมันจะมีวิธีดูแลอีกอันหนึ่งก็คือการให้ขนมนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยขนมมันค่อนข้างจะแพงนะ แล้วก็ยังมีไม่ค่อยหลากหลายนะครับผมก็ยังไม่ได้ให้นะครับ ส่วนเกี่ยวกับฟาร์มเนี่ยผมก็รดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมืองกันนะครับ มาพูดคุยทักทายชาวเมืองกัน สำหรับการพูดคุยทักทายนะครับ นอกจากการกด A เพื่อดู dialog แบบเต็มแล้วเนี่ย เรายังสามารถกดปุ่ม L ได้ด้วยนะครับเวลากดปุ่ม L เนี่ยมันจะมี dialog แบบเล็กๆนะครับผมโผล่มาด้านล่างนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับการกดคุยแบบกด A นะ ก็คือเราไม่ต้องเสียเวลาในการกด A ไล่กดแบบทุกคนนะครับ เพียงแค่เราวิ่งผ่านแล้วก็กดปุ่ม L เนี่ยก็เท่ากับว่าคุยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าในวันนั้นเนี่ยเราแบบว่า รีบๆนะครับผมอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการที่สะดวกมากเลยนะในการพูดคุยเพิ่มความสัมพันธ์กับชาวเมืองนั่นเองนะครับ เอาละตรงนี้นะครับผมโซนน้ำตกนะครับ นี่อันนี้เป็นตัวละครที่เจอเพิ่มขึ้นมานะครับผมจากการเล่นในวันที่ 10 นะ ก็คือนางฟ้านั่นเองนะครับผมชื่อว่าเดซี่นะครับมาคุยกับเธอหน่อย นางฟ้าของภาคนี้เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างจะดูโลลิมากเลยทีเดียวนะครับผม โอเค นางฟ้าเนี่ยเราเจอครั้งแรกตอนวันที่ 10 นะครับ มันจะเป็นอีเวนต์ตอนที่เราตื่นนอนขึ้นมานะครับ แล้วก็มาเดินเล่นแถวๆนี้ แล้วเราก็มาเจอกับนางฟ้านะครับผม นางฟ้าเนี่ยปกติแล้วมนุษย์จะไม่เห็นนะ แต่ว่าเราเนี่ยเป็นแบบว่าค่อนข้างจะพิเศษหน่อยนะครับ ก็เลยสามารถมองเห็นนางฟ้าได้นั่นเองนะครับผม เกี่ยวกับนางฟ้านะครับ เราสามารถโยนของให้นางฟ้าได้นะ โดยการ กดถือของนะครับ แล้วก็มาโยนตรงน้ำตกนะครับผมมีดอกไม้อยู่ ถือนะครับ แล้วก็กดโยน ก็โยนตรงนี้นะครับ จุดที่ เป็นแหล่งน้ำที่นางฟ้าอยู่นะครับ มันก็จะเป็นอีเวนต์ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราโยนของให้นางฟ้าครบ จำนวนครั้งกี่ครั้งก็ว่าไปนะครับ เราก็จะได้รางวัลมาด้วยนั่นเองนะครับผม โยนของให้นางฟ้านะครับ คุณ ภาค Mineral Town เนี่ยก็มีเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับ การโยนของให้นางฟ้านะครับ เรื่องต่อไปนะครับจะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยสามารถทำได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ก็คืองานพิเศษหรือว่างานพาร์ทไทม์นะครับ ก็ให้เรามาคุยกับ NPC คนนี้นะครับที่อยู่ตรงด้านบนของเมืองเวสต์ทาวน์นะครับ คนนี้เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนเอเจนซี่งานพาร์ทไทม์นะครับ ก็คือเราสามารถดูได้ว่า มีงานพาร์ทไทม์อะไรบ้างในวันนั้นนะครับ อันนี้เหมือนผมจะได้แต่ shipper นะเนี่ยกำ คืองานพาร์ทไทม์เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 3 ประเภทด้วยกันนะครับ ก็คืออันแรกก็คือ shipper นะครับ อันที่ขึ้นอยู่บนจอนะครับ shipper เนี่ยก็คือจะให้เราเนี่ยขายของโดยการเอาไปโยนลงกล่องขายของนะครับ ซึ่งจะขายอะไรนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่างานเนี่ยเขาให้ทำอะไรนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยมีงานประเภท shipper 3 อันนะ ก็คือจะมีส่งนมก็คือขายนมลงกล่องขายของนะครับ 2 อันด้วยกัน ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็น field crop ก็คือเป็นผลผลิตที่เราปลูกเองนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นไข่นะครับผม อื่นๆก็จะมีอย่างพวกดอกไม้อะไรแบบนี้นะครับ ผมก็รับมานะครับ งานพาร์ทไทม์เนี่ยคือเราจะต้องทำให้สำเร็จภายในวันนั้นนะ ถ้าเกิดว่าทำไม่สำเร็จเนี่ยก็จะไม่ได้รางวัลนะครับผม แล้วก็มันจะถูกรีเซ็ตเป็นวันต่อวันไปนะครับ ผมก็รับแบบ shipper มา พอเรารับ quest มาแล้วนะครับผมมันจะมีรายละเอียดขึ้นตรงอันนี้นะ เลือกอันที่ 3 นะครับ แล้วก็เลือก part time job note นะครับผม มันจะมีรายละเอียดอยู่นะว่าให้เราทำอะไรนะครับ เผื่อว่าเราแบบจำไม่ได้อะไรแบบนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยมีแค่ shipper นะที่ผมสามารถทำได้เนี่ยก็น่าจะเป็น field crop 5 อันนะครับ เพราะว่านมกับไข่น่าจะยังมีไม่ถึงนะ ผมเพิ่งซื้อสัตว์มาได้ไม่นานนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ฟาร์มนะแล้วก็ส่ง field crop 5 อันนะครับ ส่วน part time job ในรูปแบบอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมรอสุ่มวันพรุ่งนี้ละกันนะ เพราะว่า วันนี้มันได้แค่ shipper นะครับ โอเค เอาล่ะผมอยู่ที่ฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะครับผม ที่ต้องทำก็คือแค่ส่ง field crop 5 อันนะครับ เท่านี้เนี่ยก็จะผ่าน quest งานพาร์ทไทม์อันนั้นเรียบร้อยนะครับผม ส่วนนมกับไข่เนี่ยก็คือไม่สามารถผ่านได้นะ ก็ต้องปล่อยไปนะครับ เดี๋ยวผมนอนตื่นวันพรุ่งนี้ละกันนะ ว่าจะมีงานพาร์ทไทม์แบบส่งพัสดุหรือว่าแบบงานรับจ้างหรือเปล่านะครับผมจะได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เอาล่ะ สวัสดีครับคุณเอเจนซี่ นี่ไง อันนี้ shipper นะครับผม อันนี้บอกว่าให้ส่ง ดอกไม้นะครับ อันนี้เขาบอกว่าต้องเป็นดอกไม้ที่เราปลูกเองนะ ดอกไม้ป่าที่เราเก็บได้เนี่ยไม่นับนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นงานพาร์ทไทม์ประเภทส่งพัสดุนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยให้เราไปรับของที่น้องลิเซตนะครับ แล้วก็ให้ไปส่งกับแครี่นะครับผมก็รับมา แล้วก็อันนี้จะเป็นงานพาร์ทไทม์ประเภทรับจ้างนะครับผมซึ่งคนว่าจ้างเนี่ยก็คือฟอร์ดนะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปแบบว่าเก็บหญ้านะครับถางหญ้าแถวแถวคลินิกนะครับผมพอเรารับงานประเภทรับจ้างนะครับผมมันก็จะ warp ไปทำ quest ทันทีนะอย่างอันนี้เนี่ยพอรับปุ๊บมันจะไปแถวแถวคลินิกนะครับแล้วก็ทำ quest นะครับ Part-time job นะครับผม pulling weeds ก็คือมาถางหญ้านั่นแหละเก็บหญ้าเก็บหญ้า มันก็จะประมาณนี้นะครับผมมีเหมือนมินิเกมให้เราเล่น มันก็จะเป็นงานประเภทอะไรที่มัน เหมือนกับการทำฟาร์มรดน้ำ เก็บหญ้า เก็บผลผลิตดูแลสัตว์อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะได้รางวัลมานะครับผมเป็นเงินซึ่งถ้าเกิดเป็นงานประเภทรับจ้างเนี่ยเราจะได้ตังค์ทันทีนะส่วนงานอีก2ประเภทเนี่ยก็คือ จะได้เป็นวันต่อวันนะครับผมก็คือได้ในวันรุ่งขึ้นนะครับ โอเคต่อไปจะเป็นส่งของใช่ไหม คืองานพาร์ทไทม์ประเภทส่งของเนี่ย คือคนที่จะ ส่งของที่เราจะต้องไปรับเนี่ยจะต้องอยู่ในเวลาทำการนะก็คืออันนี้เป็นงานที่รับจากลิเซตใช่ไหมถ้าเกิดเพื่อนๆจำไม่ได้เนี่ยก็กด X เปิดเมนูมานะครับแล้วก็เลือกอันที่3แล้วก็เลือก Part Time Note ก็รับจากลิเซตแล้วก็ไปส่งให้กับแครี่นะครับ ซึ่งเราจะต้องรอร้านดอกไม้เปิดก่อนนะก็คือเวลา 10 โมงเช้านะครับเดี๋ยวผมรอก่อนแล้วกันเอาล่ะก็ใกล้ 10 โมงแล้วนะครับใกล้ร้านเปิดแล้ว คือ1วินาทีในเกมเนี่ยมันจะเท่ากับ ไม่ใช่ดิ1วินาทีในโลกจริงเนี่ยมันจะเท่ากับ1นาทีในเกมนะครับ57 58 59 10 โมงนะครับผมพอถึงเวลาทำการของร้านเนี่ยก็คือเราจะสามารถทำงานพาร์ทไทม์ประเภท รับส่งพัสดุได้นะครับก็มาคุยกับน้องลิเซต มันจะมีไอคอนรูปดาวนะครับก็คือแสดงถึง งานพาร์ทไทม์ประเภทรับส่งของนะครับ แล้วก็ให้ไปส่งที่ใครนะ แครี่ใช่ไหม รับมาจากลิเซตแล้วก็ไปส่งให้แครี่นะครับ โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับงานพาร์ทไทม์ประเภทส่งของนั่นเองนะครับคือมันจะมีแบบว่ารับมาจากมิรันดาหรือไม่ก็รับมาจากที่ทำการไปรษณีย์นะครับผมแล้วก็ไปส่งให้กับคนนั้นคนนู้นคนนี้นะครับโอเค แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับก็คือเกี่ยวกับการทานข้าวฟรีใช่ไหมที่นำเสนอไปเมื่อ part ที่แล้วนะครับผมคือตอนต้นเกมที่ผมมาเป็นประจำเนี่ยก็จะเป็นบ้านของเฮกเตอร์เมแกนแล้วก็คอลินนะครับ คือของครอบครัวนี้เนี่ยมันจะมีอาหารอยู่ 2 แบบนะ ซึ่งจะมีอาหารอันนึงนะครับที่พอกินแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มค่า stamina เต็มเลยนะครับ แล้วก็จะได้ buff อาหารมาด้วยนะครับผมอย่างที่ทำไปใน part ก่อนนะครับ ซึ่ง buff ที่ว่าเนี่ยมันจะเป็น buff ซื้อของถูกแล้วก็ buff วิ่งเร็วนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะซื้อของอะไรก็ตามต้นเกมเนี่ยก็แนะนำว่ามา ทานข้าวที่บ้านเฮกเตอร์ก่อนนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นเมนูที่ได้ buff นะ โอเค ถือว่าพอดีเลยนะครับ ก็พอเราทานปุ๊บได้ buff ปั๊บใช่ไหมเราก็ไปซื้อของนะครับ โอเค ซึ่ง buff ซื้อของถูกเนี่ย ของมันจะราคาถูกลง 10% นะครับ ซึ่งมันก็มีผลอยู่พอสมควรนะครับผมสำหรับการเล่นในช่วงต้นเกมนะครับ ตอนนี้ผมได้ buff ซื้อของถูกมาแล้ว เดี๋ยวไปดูที่ร้านกันนะครับ อย่างเครื่องมือที่ไว้ดูแลปศุสัตว์เนี่ยก็ซื้อจากร้าน ขายสัตว์นะ ก็เลือก buy items นะครับผม มันก็จะมีพวก ที่รีดนม แปรงขัด แล้วก็ไอ้ pitchfork นะครับ แล้วก็ ยารักษา แล้วก็อาหาร แล้วก็อื่นๆนะครับผม คือปกติวัวมันจะราคา 5,000 นะ แล้วก็ถ้าเกิดมี buff ซื้อของถูกเนี่ยก็คือลด 10% ก็คือมันจะราคา 4,500 นั่นเองนะครับ เอาล่ะก็สำหรับเนื้อหาใน part นี้นะครับ ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเข้ามารับชมกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมน่าจะเล่นไปจนถึงปลดเมืองที่2แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปทัวร์เมืองที่2กันนะครับ โอเค ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ